ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ มาแล้วจ้ะ
และแน่นอนนะครับตอนนี้แล้วครัวคุณต๋อย
ยกทัพ
ยกทัพ
อยู่กันที่เซ็นทรัลโคราชนะฮะลานโปรโมชั่นชั้น1นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่3มีนาคมเลยนะครับ
อีกไม่กี่วันแล้วนะครับรวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังแล้วก็ครัวคุณต๋อย
ใช่ครับ
selected นะครับแล้วก็ของใหม่ๆเพียบบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่างงดอย่างนี้แต่ผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจริงบอกต่อให้ไม่ใหม่ฉันก็ไปเพราะ
เยอะ
ครับ
ปีนึงเจอกันหนเดียวแ
ใช่ใช่
ใช่
ต่ใหม่ฮะใหม่มันมีของใหม่ๆเพราะร้านค้าเขาไม่ยอมอยู่นิ่งอยู่กับที่ของดีๆของดังๆของเขาก็เอาไปแต่เขาเติมของใหม่เข้าไปอีก
ใช่
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น60กว่าร้านค้าท่านมั่นใจได้
ที่โคราชนะครับใครอยู่แถวนั้นมาได้แต่ถ้าใครอยู่กรุงเทพก็มาแคคตัสไทยแลนด์ครั้งที่3ของผมได้ครับผม
ครับผม ครับผม อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
เหรอครับอ๋อ
2 3
เขายังจัดอยู่เหรอครับ
อาจารย์ครับผมอาจารย์ครับผมอาจารย์ครับ
เอาจัด โอ้ยจัดอยู่
วันที่เท่าไหร่นะพี่โก้
2 3
เสาร์อาทิตย์นี้
เสาร์อาทิตย์
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น5นะฮะ BCC Hall นะครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับร้านรวงก็ไม่มากนะฮะมาแค่350
ครับ
ล้าน
โอ้โหร้านแคคตัส300 กว่าล้าน
350 ล้านนะท่านผู้ชม แสดงว่าคนชอบแฮกตัสกันเนี่ยเยอะเลยนะแต่ที่แน่ๆที่คนชอบอยู่ตรงนี้อยู่
ใช่ใช่ใช่
นี่
ข้างหน้า
อาหาร
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ เราจัดขึ้นมาตรงนี้แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเวลาที่เขาทำอะไรกันต่างๆเนี่ยยิ่งเห็นทุกวันนี้พอทำเข้าไปเรื่อยเห็นว่า อยู่นิ่งไม่ได้
ใช่
ใช่
อยู่นิ่งไม่ได้อยู่เฉยไม่ได้และอยู่แบบเดิมๆเฉยๆน้อยๆไม่ได้
ไม่ได้
อย่างร้านนี้เป็นตัวอย่าง ถ้าท่านอยากได้อะไรอร่อยอร่อยอร่อยแถวนี้ของเราจะพาท่านไปกันที่สงประภา
สงประภา ร้าน ฟอเรสต้าคาเฟ่สงประภาครับร้านนี้หาง่ายครับอยู่ในซอยสงประภา30พอผ่านซุ้มประตูหมู่บ้านเมืองใหม่ดอนเมืองเนี่ยก็โค้งขวาไปตามทางอีก100 เมตรนะฮะร้านนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือปักหมุดตามชื่อร้านแล้วตามมาอร่อยกันได้เลยครับสมัยก่อนนะฮะเริ่มจากขายขนมแล้วก็เครื่องดื่มครับปัจจุบันนี้พอฐานลูกค้าแน่นก็เริ่มขยายพื้นที่นะครับแล้วก็เพิ่มอาหารให้หลากหลายขึ้นทั้งไทยอีสานแล้วก็อาหารอิตาเลียนครับเมนูเด็ดๆเขานะครับมีทั้งข้าวผัดน้ำพริกปลาทูยำหัวปลีหลนกุ้งปูนิ่มคั่วพริกเกลือ และเมนูที่ห้ามพลาดเลยนะครับนั่นคือหมูพัดลมนะฮะกินคู่กับแกงส้มไหลบัวกุ้งสดจะเข้ากันสุดๆเลยฮะเคล็ดลับนะฮะ หมูพัดลมก่อนตัวหมูเนี่ยเขาจะหมักสูตรเฉพาะเลยนะแล้วก็นำไปตากกับพัดลมไม่ตากแดดนะฮะเพื่อจะได้ความฉ่ำนุ่มเข้าเนื้อแบบไม่แห้งส่วนแกงส้มเนี่ยนะฮะเขาจะใช้พริกแกงแบบตำเองโดยผสมเนื้อปลาทับทิมตำรวมไปกับพริกแกงเลยจะเพิ่มความหอมความนัวตามสูตรโบราณของคุณยายนะครับไหลบัวเนี่ยเขาเน้นเลยว่าต้องอ่อนมันจะกรอบนุ่มรสจัดถึงใจกินคู่กันแล้วแบบลงตัวสุดๆเลยร้าน ฟอเรสต้าคาเฟ่ซอยสงประภา30หมู่บ้านเมืองใหม่ดอนเมืองนะครับเปิด 10 โมงถึง 5 ทุ่มวันนี้เต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
แล้วกับข้าวมานี่มาเองไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ครับ
สงประภาแถวนี้เองดอนเมืองเจ้าของร้านใจดีมานั่งอยู่ในสตูนะครับ
ใช่ นั่งอยู่นี่
สวัสดี
สวัสดีครับ
เลยครับ
ครับ
นี่ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับนั่นยังเด็กมากเลยนะครับ
คนแถวหน้าเลย
ไม่ใช่ข้างหลัง <laughs> ข้างหลัง
อ๋อข้างหลัง
ยังเด็กมากเลยนะ
คุณแม่เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเลยคุณ
ที่
ใช่
ยายเนี่ยคุณยายของเรา
นั่งตรงกลางคุณแม่นี่
ใช่
ดูแล้วว่าคุณแม่โตขึ้นไปสวยแน่นอน
<laughs> คุณแม่ไม่โตกว่านี้แล้วคุณแม่บอกไม่อยากจะโตกว่านี้แล้ว
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่โอ้โหมาหารมาเลย
แต่ว่าที่ของเขาเด็ดๆคืออันนี้ที่เขาบอกว่าเขาต้องกินนะฮะ
แกงส้ม
นี่
แกงส้มไหลบัวแล้วกินคู่กับตัวหมูพัดลม
ใช่
เป็นไงฮะ
ท่านกินแกงส้มร้านเขาเนี่ยผมพูดอย่างคนที่ไม่ชอบเผ็ดอย่างอ้อเนี่ยกินมีแต่ความสุขเลย มันจะมีความสุขแล้วมันรสชาติเผ็ะ
อุ้ย
พริกแกงเขาจะใส่ตัวเนื้อปลาทับทิมลงไป
ไหลบัวกรอบมากอ่ะ
นั่นไงก็เขาบอกแล้วเขาเลือกแต่
อ่อนๆ
อ่อนๆใช่ไหม
แต่วันนี้ผมจะขออนุญาตไม่ชิมอาหารเพราะว่าผมจะกินเครื่องดื่มภาคใต้ครับ
อะไรเขาถึงภาคใต้
อันนี้เป็นชากับสตอ
วันนี้ชาสตอ
ชาสตอเป็นภาคใต้ก็เลย
วาบ
สตออะไร
วาบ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 
สตรอเบอรี่
ไม่ขำไม่ขำจริงด้วย
ชาเขียวสตรอเบอรี่ บอกว่าของภาคใต้ดูดิ
ชากับสตอสตอ
โอ้โห
แต่ว่าหนูบอกเลยนะแม่วันนี้นะถ้าหนูไม่กินเค้กเนี่ยน้ำอะไรอ่ะไม่ให้น้อยอย่างเลยไม่
ไม่ใช่ครับเขาไม่ได้ให้น้อยฮะคุณกินหมดแล้วฮะ
ผมอยากกินหมูพัดลมเขามากเลยอ่ะ
เขาเรียกมาเกโต้ครับมาเกโต้นี่ครับ
นี่คือหมูพัดลมนะคุณผู้ชมครับตัวหมูเสร็จปุ๊บเขาไม่เอาไปตากแดดไปพอหมักเสร็จเอาไปผึ่งกับพัดลม เฮ้ย
อร่อย
แม่อร่อย
หนูจะกินของหวาน มะม่วงเหรอแม่
บ้านนี้
มะม่วงเหรอ
เขาเริ่มจากเค้กก่อนนะแล้วเขาค่อยๆขยายมาอาหารคาว
อะไรอ่ะแม่ เนี่ยมั่วแล้วมั่วแล้วมั่ว
จริงอ่ะ
มั่วแล้ว
ลองดูอ่ะ คำเดียวนะคำเดียวนะ คำเดียวอ่ะคำเดียวที่เหลือกินอื่นไป
โอ้โหเศร้าเลยเห็นไหมไม่น่าเลย
แม่แล้ว อร่อยมาก
อร่อยฮะอย่าลืมครับ นี่คือ Foresta Cafe อยู่ในซอยสงประภา 30 นะครับหมู่บ้านเมืองใหม่ดอนเมืองนะครับแต่ถ้าใครอยู่โคราชไปเจอกันครับครัวคุณต๋อยยกทัพลานโปรโมชั่นชั้น1วันนี้ถึงวันที่3มีนาคมเลยครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับความอร่อยรอท่านอยู่ที่นั่นนี่เราไม่ต้องไปกังวลหรอก
ห้ามพลาด
นี่เค้กภาคใต้
เค้กอะไรอ่ะ
สตอ
โอ้
บอกแล้วให้มาทางหนูก็ไม่เชื่อ
ไม่ไหวแล้ว
มาเล่นหลายดอกเล่นทั้งวันวันนี้
มันเล่นทั้งวันนะ
แล้วไม่ได้ด้วย
พักตรงนี้สักครู่พวกสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ปลาตะเพียนต้มเค็มครับ
กินมาเป็นทั้งเกล็ดเลยมันแบบอร่อย
รสชาติหนูเคยกินตอนเด็ก
เป็นความแตกต่างของพื้นที่
ใช่ครับหนูเกิดที่อ่างทองการกินปลาต้มเค็ม
คุณไม่ได้เกิดฝรั่งเศสเหรอครับ
คุณแม่อยากให้เรียนรู้ชีวิตชนบทเลย
ครัวคุณต๋อย